สวัสดีครับอยู่ช่อง Bannasorn CH ดูบอล เมืองทองกับบุรีรัมย์วันที่ เท่าไหร่วะ
23 23
23 กุมภาพันธ์เตะ 1 ทุ่มไป นี่ไง เขาจะดูทันไหมเนี่ย คนเยอะมาก นี่เพิ่งเกือบจะ5 โมงเอง นี่เดี๋ยวเติมพลังตอนนี้5 โมงนิดๆปังกระเทียมเหมือนเดิมไส้กรอกอีสาน
อันนี้สามชั้น
3 ชั้นกับข้าวเหนียว ไปนี่รอเพื่อนจะกินเสื้อ ครับก็เดี๋ยวไปจ้างกินแล้วก็เดี๋ยวเข้าสนามประมาณ6 โมงนิดๆนั่งโซนนี้ วันนี้มาเชียร์เมืองทองนี่แฟนเมืองทอง คิดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับ
เมืองทองชนะ 2-0
เอ๊ะแล้วเรา
เสมอ 1-1
ผมเมืองทองชนะครับ รอดู ครับนี่จะมานั่ง W3 ครั้งแรกนะตัวโซนนี้220แต่ว่าผมจองออนไลน์มา นี่ดูวิววันนี้กัน 1 2 3คนเยอะเลย อ๋อ นี่ครับประมาณ 6:36 ประมาณ20 นาทีก่อนบอลเตะ นี่ซ้อม แฟนบอลเริ่มเข้าสนามมาเยอะแล้ว ก็เราดูว่าบ้านนี้สกอร์เป็นยังไง นี่วันนี้นั่งกับแฟนเมืองทองนะ
2-0 2-0
นี่เขาบอก 2-0 นะไม่รู้ฝั่งไหนชนะ โอ้แฟนมาแล้วอุลต้าเมืองทอง เสียงดังนะครับเชียร์ก่อนเกม ประมาณ10 นาทีก่อนบอลเตะ น่าจะเข้าไปในกล้องนะ ผมว่าเข้า 4 3 2 1 เริ่มแล้ว วิ่งวิ่ง เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โลกโลก เดี๋ยว เดี๋ยวได้เมื่อกี้ถ่ายทันไหมโอ้ยิง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ศาสนาอะไรดีวะ เฮ้ย โย ไล่ดีเว้ยต้นเกม เรื่องบดิน ได้ออกขวามาใช้เบิ้ลเฮ้ยระวังเฮ้ยระวัง เฮ้ย ปรับกล้องสวยแล้วเนี่ย
ได้
เออ น่ารัก ติดเฟส โต้กลับอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของทีของเมืองทองหลุดมาครับโตกลับกับโมวิน ยัง ยิงไม่ได้ประตูนะ เมืองทองได้โอกาสได้ลุ้นก่อน ครับถอยแล้วว่าเป็นสัสลัก ที่มุมลง เปิดมาแถวแรกโอ้ยบอลตกแล้วโอ้โห เอาจังหวะนี้โต้กลับ เปิดเฮ้ย
มงดีน้อง
โอ้ยโตโก้
เออ
ไหน โยกเขาอะ ระวัง
อุ้ย
ลูกปุ๊บอ่ะ
เออ
เอา
ปากัน
เอาแล้ว มาแล้วครับฟรีคิกจังหวะนี้ฝั่งขวาเปิดโค้ง แล้วบอล
เฮ้ยเรียบร้อย
อ้าว สัสลักปั่นเข้าไปเลยเหรอ
เหมือนจะไม่โดนใครนะเมื่อกี้
ไม่โดนใครเลยเหรอ โอ้โห ดูไปครับ11 นาที เฮ้ยถ่าย react แฟนเมืองทอง โอ้โหไปดีใจได้แฟนบอลครับ โอ้โหเรียบร้อย
1-0 17 นาที
เมืองทองโดนก่อนแล้ว11 นาที
มีฟ้องอยู่มีฟ้องอยู่ครับ
หมายแรกไม่โดนใครกูบอกแล้ว
โอ้สหรัฐเลย
นี่กูเช็ค อ่ะ พูดกันหน่อยพูด
ตอนนี้เมื่อกี้ปั่นฟรีคิกของสหรัฐบอลเข้าไปเลยนะครับแต่ว่ามีเช็คอยู่นะตอนนี้ checking goal ไม่รู้ว่าฟาวอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับดูไม่ทันแต่ว่า
น่าจะนี่มีคนไปยืนบัง
บังประตูก่อกวน
มีสิทธิ์
รบกวนประตูอะไรอย่างงี้
อ๋อบังประตูเหรอ
คิดว่านะ
แบบว่าโดนแขนหรือว่าล้ำหน้า
ไม่รู้เหมือนกัน
บอลมีส่วนกับการเล่น
ไม่รู้รอดูครับ อ้าวเล่นแล้วเป่าแล้ว
1-0 นะ
จบแล้ว 1-0 ครับ
เฮ้ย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 
เอา
โอ้ โอ้บอล
บอลไปแล้ว
เนี่ย
เปิดมาแล้วโอ้ โห พิธิวัฒน์มาละ เฮ้ย โอ้โหล้อหลังหมดเลยเอ้าเฮ้ย ยิงเฮ้ย
เฮ้ย
ระวังระวังระวังตัด
เออ
โอ้โหสุพนัท
โอ้ โอ้
หน้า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 เข้าแล้วแต่ว่าล้ำหน้าครับ ทางบุรีรัมย์ยิงเข้าแต่ล้ำหน้าก่อน
ต้องเช็คนะต้องเช็คนะ
เนี่ยเช็คนะครับเช็คเช็คเช็ค เช็ค VAR ก่อนครับว่าล้ำหรือเปล่า ไม่ล้ำไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
จังหวะซ้ำเหรอ
เออ
มันจะล้ำจังหวะไหนวะ
จังหวะปาดติด
หรอ
มันต้องเช็คจังหวะยิงนี่ติดเช็ค
ล้ำหน้าล้ำหน้าไม่ได้
แล้วไป
เฮ้ย ตัด โอ้ ระวัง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  โอ้ยโอ้ย เออ
เฮ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อย มาคนเดียว ข้างในมีคนเดียว ช่วยเพื่อนหน่อย โอ้ยโอ้ย
จานแทนจาน จาน
เฮียไม่ยกวะ ไม่ยกวะ
เฮ้ย
ตัดจะเข้าตาอยู่แล้ว ไล่แมนไม่ยกวะ
ยกแล้วยกแล้วเปล่าแล้วน่ะ
ให้ดูให้ดู
พ่อให้ดู
เนื้อตรงกลางหรือตา เอาเว้ย จอจอจอ จอ พี่นะ แก้ตัวได้
กาดบอกในกล้องนะครับ
เมื่อกี้แก้ตัวนี้มายิงฟรีคิกเข้า ยิงเลียดอับเข้าไปเลยครับ
1-1แล้ว 1-1 แล้ว
1-1 นาที41ครับตอนนี้ มาแล้ว มาแล้วครับ 1-1แล้วครับ แฟนบอลมีเสียงแล้ว โอ้ย ระวังระวัง เออ โอ้ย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  เสา โอ้ ชนเสาเกือบโดน เล่นหน้าเสียบ่อยนะเนี่ย
เลย
เออร์วิน ย้อนจะเป่าแล้ว
อ่า พูดหน่อยดิพูดหน่อยดิ
จบเกมครึ่งเวลาแรกเสมอกัน1-1ครับเป็นบุรีรัมย์นำก่อนจากสัตลักษณ์ลูกฟรีคิกแล้วก็ตีเสมอจากสรวิทย์พานทองฟรีคิกมุมตรงนี้ก็ฟรีคิกทั้งสองลูกเท้าซ้ายเหมือนกันด้วยครับเดี๋ยวดูว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไงกันต่อครับผมก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน นี่บอลพักครึ่งเมื่อกี้ไปซื้อน้ำมาแล้ว อีกสักแป๊บก็จะเริ่มครึ่งหลังแล้วครับ บอล1-1เกมกำลังเดือดเลย
เมื่อวานซินเชนโก้เล่นกลางครั้งแรกนะ
เราดูว่าจบเกมเป็นอะไร
เอเชีย
ดิ้นถ้าดิ้นเอาอยู่นะ เปลี่ยนมือใช่ไหม ตกไม่มาตกหน้าเรานะ สีเสื้อเกิด
เหมือนในช่องเลยเนี่ย ส้มๆเหมือนช่องไหม ช่องเขาบินหรอก
ถ้ายืนคู่กันกูแยกไม่ออก
นี่กล้องถ่ายทอดสดปะ
บินหรอก
กล้องถ่ายทอดสดปะนั่นอะ ไม่ใช่เสื้อดำ
สบายนะมึงไม่ต้องซูมนะ นอนอยู่แถวนี้
เออ
ไล่แมนนะ
โอ้ยคุกคิกคุกคิก บอลหาย
ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโคตรจี้อ่ะ เป็นไงล่ะ น้องพีกูน้องพีเป็นไงล่ะ โอกาสเลย
ยิงโชว์เลย
เรียบร้อยครับ2-1ครับเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้อะ ลองดู เอา มันสุภชัยโอ้โห แรง นิดเดียว ที่ต้องดู
โด
นั่นแหละ โอ้ first touch first touch ต้องได้แล้ว มาอย่างหงมาอย่างหงอะ
เฟิร์สทัชอย่างเนียนหลอกอย่างดี
แล้วยิงอะ
ยิงหรือจ่าย
นาที70ปั๊บเวลาผ่านไปไวมากนี้ โอ้ย โอ้ดิออนคูเติมมาแล้ว เอ้าเขาไม่เตะออกให้เหรอ
เตะเกม
เล่นดีอยู่นะ
เหรอ
ลงมาแล้วเจอที่เชียงราย
แต่แนวแบบ ที่เฟรม
วาเลรี่ไหม
ไม่กลางแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยิงตัว โอ้โห สัสลัก
เต้นดีเหลือเกิน
เมื่อกี้เข้าไป 3-1 ครับบุรีรัมย์นำ ฟรีคิกฟรีคิกใครยิงครับ สัสลัก
โอ้นี่ไงเดือดเดือดตั้งแต่ช็อตนี้แล้วไงมันไม่ควร
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
จบเกมครับบุรีรัมย์ชนะไป 3-1 ครับผม ก็ตามนั้นครับ เกมค่อนข้างเดือด ครับผมก็ ไปแล้ว ข้าวก็กลับบ้านครับกินข้าวต้ม ครับสวัสดีครับใครชอบฝากกดไลค์แชร์ subscribe ไปแล้ว